ศรีนายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เรียนเชิญครับกับรางวัลส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ ต้องบอกว่าทุกท่านจริงๆทำงานเพื่อสังคมนะ เราจะได้เจอกับหลายท่านเลยในช่วงของการบันทึกเทปของพระพร
ใช่แล้วค่ะ คุณหน้าคุณตากันดีนะคะ
ครับ และต่อไปครับคุณสมทรงสุภาเดชนะครับเฮรัญญิกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลกครับกับรางวัลสาขาส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมเช่นเดียวกัน
หนึ่งสองสาม เดินชิวๆไป รูปนะครับ อันนี้อันนี้คือยกแล้วนิ่งๆด้วย ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ลำดับต่อไปค่ะ อาจารย์คนึงนิจ นาสมใจ ประธานฝ่ายพัฒนาและฝึกอาชีพในชุมชน สโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ประเทศไทยค่ะ
เย้อาจารย์คนึงนิจนะครับได้รับรางวัลการส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ
หนึ่งสองสาม
ที่จริงทำเพื่อสังคมมานานแล้วแหละแต่ก็จะทำต่อไปนะอาจารย์คนึงนิจบอกไว้นะครับ
ค่ะ
ประกาศนียบัตรกลับหัวครับกลับหัว
มีการเล่นมุกประกาศนียบัตรกับหัวด้วยนะคะ
เล่นมุกนิดนึง นะครับ
หนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม
ขอขอบคุณครับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณวันเพ็ญสมบัติครับประธานฝ่ายกิจการบริการสโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ประเทศไทยครับ
นะครับหนึ่งสองสาม ครับผม
ลำดับต่อไปค่ะ คุณนิพาพรชัยวัฒน์
ผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้และก็เป็นสุภาพสตรีที่โอ้โหเก่งมากๆจริงๆทุกคนรู้จักกันดีอย่างแน่นอนนะในจังหวัดพิษณุโลกของเรา ที่จริงผมโตโตมาเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วเจออาจารย์คนนี้เป็นพิธีกรของจังหวัดตลอดเลยนะ
อ่า วันนี้เปลี่ยนบทบาทเป็นนางแบบค่ะ
นี่ครับ
นี่ สวยงามมากค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ คุณวิไลลักษณ์จุติพรประสิทธิ์ค่ะ ประธานชมรมต่างวัยใจตรงกันค่ะ
นี่สวยงามครับผมอีกหนึ่งวันนี้ทุกท่านจะได้ภาพสวยๆกันไปอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมสแกน
ใช่แล้วค่ะ
คิว อาร์ Code ที่ด้านหน้างานของเราด้วย
ลำดับต่อไปไปนะคะ คุณมัจรี ศรสุวรรณศรี นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เรียนเชิญครับกับรางวัลส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ ต้องบอกว่าทุกท่านจริงๆทำงานเพื่อสังคมนะเราจะได้เจอกับหลายท่านเลยในช่วงของการบันทึกเทปของพระพร
ใช่แล้วค่ะ คุณหน้าคุณตากันดีนะคะ
ครับ
โลโลแปดครับ
และต่อไปครับคุณสมทรงสุภาเดชนะครับเหรัญญิกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลกครับกับรางวัลสาขาส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมเช่นเดียวกัน
หนึ่งสองสาม เดินชิวๆไป อีกรูปนะครับ อันนี้อันนี้คือยกแล้วมันต้องนิ่งด้วย ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ลำดับต่อไปค่ะ อาจารย์คนึงนิจนาสมใจ ประธานฝ่ายพัฒนาและฝึกอาชีพในชุมชนสโมสรไลออนสากลภาค สาม หนึ่งศูนย์ เอ สอง ประเทศไทยค่ะ
เย้อาจารย์คนึงนิจนะครับได้รับรางวัลการส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ
ออกกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ที่จริงทำเพื่อสังคมมานานแล้วแหละแต่ก็จะทำต่อไปนะอาจารย์คนึงนิจบอกไว้นะครับ
ค่ะ
ประกาศนียบัตรกับหัวครับกับหัว
มีการเล่นมุกประกาศนียบัตรกับหัวด้วยนะคะ
เล่นมุกนิดนึง นะครับ
นะครับหนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม
ขอขอบคุณครับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณวันเพ็ญสมบัติครับประธานฝ่ายกิจการบริการสโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ประเทศไทยครับ
นะครับหนึ่งสองสาม ครับผม
ลำดับต่อไปค่ะ คุณนิพาพรชัย